สวัสดีค่ะ
แล้วก็มาพบกับช่อง Nice Family นะคะ
วันนี้นะคะ แม่ก็พาน้องไนท์ไปที่เซ็นทรัลศาลายาค่ะทำไมถึงไปที่นั่นน้องไนท์
ท่านสารยา เพราะเป็นรางวัลนะคะที่น้องไนท์สอบได้ท็อป 6 วิชา
คือของรางวัล รอบนี้นะคะ น้องไนท์ไม่ขอเป็นของเล่นนะคะ แต่ว่าน้องไนท์ขอ
เรียนศิลปะ
ค่ะ แล้วพอดีว่าโรงเรียน
สอนศิลปะมันก็มาที่เซ็นทรัลศาลายาพอดีนะคะ
ใช่วันนี้ก็คือเขามาเปิดสาขาใหม่แล้วคราวนี้เขาก็มีให้ทดลองเรียนฟรีนะคะ มีเด็กแอบอยู่อีกคนนึงค่ะ
พี่
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
พี่เนิร์ดนะคะน้องเนิร์ดอันนี้พี่เนิร์ดพี่เนิร์ด
อันนี้พี่นนท์นี่น้องนายนะคะนี่มันอาราเล่
ค่ะ
อาราเล่
<laughs> น้องราคานี้แม่ก็สนับสนุนนะ เพราะว่าอยากให้น้องไนท์ห่างจอมือถือบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า น้องไนท์ไปทดลองเรียนแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ไปดูกันเลย
ระบายสีกับพี่ฮิตแกลเลอเรียใช่ไหมคะ เคยทำมาหรือเปล่าคะ ไม่เคย ครั้งแรกใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องไนท์จะทำได้ขนาดไหน โอเคไหมคะ
ใช่ไหมคะน้องไนท์น้องเนิร์ด
วิชาศิลปะจะช่วยอะไรได้บ้าง
มันช่วยแบบ
หนูก็ทาให้เต็มเลยลากจากฝั่งนี้มาหาฝั่งนี้นะคะ
มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อะไรอีกคะ
แขนหนูจะได้ไม่เลอะลองดู
แล้วก็แบบ มีจินตนาการสูง
แล้วก็สร้างจินตนาการด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อยากเรียนไหม
อยากเรียน
อยากเรียนแล้ววันนี้พี่เขาให้หนูวาดรูปอะไรลูก
ทะเล
วาดรูปทะเล แล้ววาดเป็นเหรอ ก็ต้องมาดูกันใช่ไหม
ขออนุญาตจับ
มาดูกันที่ตัวผลงานใช่ไหม
อ่า เลยทาจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นเลยนะคะ ให้น้องไหนซิกแซกขึ้นลงอย่างนี้นะคะ อ่ะแห้งไปแล้วใช่ไหมจุ่มน้ำนิดนึงนะน้องเนิร์ด จุ่มน้ำทีนี้น้องเนิร์ดค่ะ
มันก็จะเนียนนะคะให้สุดอย่างเดียว
แล้วก็ อ่อน
อ่าใช่เก่งมาก
โอ้ เริ่มสวยแล้วอ่ะ
อ่า
นี่นะ เข้มกลางอ่อนนะคะน้องเนิร์ด
นะพอมันเนียนมันก็จะสวย สวยกลางกันได้ความฟ้า ทาไปเรื่อยๆนะ ทาไปเรื่อย
นะคะ
อ่า ออกนอกไลน์ครูได้นะ
สีไม่มีใช้น้ำเยอะหรอ
ปกติผมผสมผมไม่เคยใช้
นะ นี่มันโจ่งๆอ่ะ
อืม ลากตรงขึ้นข้างบน ใช่เอ็น
ค่ะน้องไนท์ก็วาดรูปเสร็จแล้ว
เป็นไงคะ มันยากไหม มันยาก ไม่ยากใช่ไหม ง่าย
ถ้าดูแล้วไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้น้องไนท์ด้วยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย